รัดอ่ะแม่ดูม <c oughs> ื้้อนีเมนูอย่างลูก <c oughs> เมนูผัก <c oughs> มีชีสพร้อมนอะอันนี้มันชีนอันนี้มันชีส อันนี้เมนหมากเพืกคัดแป้งอันนี้เมนซีนโปรตีนวิตามินอาไขมันกินนิดหนึ่งนะลักเนาะกินน้ำซีเมนจะได้เอาน้ำมันต้มใส่เวลาต้มใส่ผักล้วเอาน้ำมันหยดในน ว้าวอาลัตก,กินบัคเคอรี่ดีแท้ตบมือใหน้นี่เก่งหายยาลายลูกยัมเป้อเก่งหลายอลัตคนเก่งโด้อเอรีกินก่นไรลูกกินแค่ร่อนหัวใจไหลูกนี่แค่ร่อนหัวใจกแลรีกินแค่ร่อนหัวใจแน่อ่ะกลินแค่ร่อนหัวใจแข็งแรงแข็งแรงเด้ออ่ะลูกใบนี่เดิมแล้วลูกกินเด้อ อริกินอย่างกินอเอคเ่งหลายอริกินแครอทหัวใจปู้เกง่งเก่งเอากเก่งเก่งหรอกหัวใจหัวใจกินไหมลูกแก้มแดงๆได